6xDuck Presents The Uncle แค้นนี้ต้องชำระ วันนี้พี่เป็ดมีโปร YouTube ที่ถูกที่สุดมาแนะนำ YouTube Premium ราคาพิเศษ 69 บาท ใช้ได้ทั้งระบบ iOS และ Android ใช้พรีเมียมแล้วดียังไง คือทุกคนจะได้ดูคลิปแบบไม่มีโฆษณาคั่น จะล็อกหน้าจอไว้ยังไง ก็ยังฟังสปอยช่อง 6xDuck ได้แบบมันๆแล้วยังแถมฟรี YouTube Music ให้ฟังเพลงแบบลื่นๆไม่มีสะดุด มีแอดมินคอยบริการตลอด 24 ชั่วโมง ใช้อีเมลตัวเองก็สมัครได้ ติดโปรเก่าก็สามารถย้ายได้เลย สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือสมัคร ก็แอดไลน์ที่อยู่บนหน้าจอนี้ หรือสแกน QR Code ได้เลย โอเคครับ แล้วก็อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับ 6xDuck ด้วยนะครับ อิบเซ สาวน้อยวัย 19 เธอป่วยและพิการดูแลตัวเองไม่ได้ เธอต้องนอนอยู่บนเตียงตลอดเวลาเพราะเธอได้รับเรื่องเลวร้ายกระทบจิตใจมาอย่างสาหัส และตอนนั้นเองได้มีพวกกลุ่มเด็กม.ปลาย 4 คนปีนหน้าต่างเข้ามาในห้องนอนของเธอ พร้อมกับเล่นกีตาร์กวนประสาทเธอดังลั่นไปทั้งห้อง เด็กพวกนี้อยู่แถวบ้านของอิบเซ และชอบปีนหน้าต่างเข้ามาแกล้งเธอเป็นประจำ หนึ่งในพวกนั้นทิ้งตัวลงมานอนข้างเธอ พร้อมบอกว่าเธอเป็นสมบัติล้ำค่าของมัน และหากใครมาทำร้ายเธอ ให้บอกเขาได้เลยจะไปจัดการให้ จังหวะนั้นเองมีหญิงสาวคนหนึ่งกำลังเดินเข้ามาในห้อง ซึ่งเธอเป็นนักสังคมสงเคราะห์ที่มีคนจ้างมาดูแลอิบเซ เธอมีชื่อว่าจายอง เธอทำหน้าที่เป็นพี่เลี้ยงคอยดูแลอิบเซนั่นเอง เมื่อเธอมาถึงทำให้พวกกลุ่มเด็กม.ปลายต้องรีบหนีออกมาจากทางหน้าต่าง โดยหัวโจกได้เข้าไปจูบอิบเซก่อนจะหนีไป จายองเปิดประตูเข้ามาในห้อง เธอถามอิบเซว่าพวกเด็กม.ปลายเข้ามาก่อกวนอีกแล้วใช่ไหม ก่อนที่เธอจะเดินมาปิดหน้าต่างลง และเธอสังเกตเห็นผมของอิบเซยาวขึ้นมาก เลยเอาหนังสือพิมพ์มาลองหัวของเธอ และเตรียมลงมือจะตัดผมให้ แต่ทันใดนั้นจากพี่เลี้ยงที่ดูแสนดีกลับแปรเปลี่ยนเป็นนางมารร้าย เธอได้ทำลายอิบเซทั้งร่างกายและจิตใจ ซึ่งตัวเธออิจฉาอิบเซที่มีใบหน้าสะสวย เธอได้ท้าทายให้อิบเซออกไปจากบ้าน เพื่อร้องเรียนขอความช่วยเหลือจากคนภายนอกได้เลย และตอนนั้นเองมิสเตอร์คิมซึ่งเขาเป็นนักสังคมสงเคราะห์อีกคน และเขาก็เป็นแฟนของจายอง เมื่อเขาเข้ามาในห้องทำให้จายองต้องเปลี่ยนจากนางมารร้ายกลายเป็นนางฟ้าในสายตาของแฟนหนุ่ม มิสเตอร์คิมได้เข้ามาดูอาการของอิบเซพร้อมพูดให้กำลังใจกับเธอ แต่ว่าสายตาของเขานั้นมันกลับสนใจเรือนร่างของหญิงสาวยักษ์หาย จังหวะนั้นมีชายหนุ่มกับชายแก่เดินเข้ามาในห้อง โดยชายหนุ่มเป็นเพื่อนสนิทของพ่ออิบเซ หลังจากพ่ออิบเซได้เสียชีวิตไป ชายหนุ่มคนนี้ก็คอยดูแลอิบเซมาตลอดจนกระทั่งเธอล้มป่วย และดูเหมือนว่าเขาจะเป็นคนเดียวที่ห่วงใยอิบเซมากที่สุด ชายหนุ่มนั่งคุยกับชายแก่ เขาเป็นหมอที่ชายหนุ่มพามารักษาอิบเซที่บ้าน เขาถามถึงอาการของอิบเซว่าเป็นอย่างไรบ้างคำตอบที่ได้ก็คือ อาการของอิบเซทรุดลงอย่างมาก เนื่องจากจิตใจของเธอบอบช้ำและแตกสลายทำให้ไม่มีกำลังใจในการต่อสู้กับโรคร้ายทำได้แต่สวดภาวนาให้มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้น ชายหนุ่มที่ได้ยินจึงเข้ามาพูดให้กำลังใจอิบเซ แต่ด้วยหน้าที่การงานของเขาที่ต้องเดินทางไปต่างจังหวัด เขาเลยต้องฝากอิบเซไว้กับจายองและมิสเตอร์คิมให้คอยช่วยดูแล เมื่อชายหนุ่มกลับไป ทั้งสองคนไม่ได้สนใจที่จะดูแลเธอเลยพวกเขาปล่อยให้เธอนอนหิวอยู่บนเตียง ส่วนทั้งคู่ก็นั่งกินข้าวก็อย่างมีความสุข แถมตกดึกคืนนั้น เธอยังโดนพวกเด็กม.ปลายปาหินใส่หน้าต่างห้อง และยิงเลเซอร์เข้ามาในห้องของเธอ แต่สุดท้ายเธอก็หลับไป ก่อนที่ภาพจะแสดงให้เห็นถึงบางอย่าง ตั้งแต่มีคนแอบมองเธออยู่ด้านนอก และมีคนเข้ามาในห้องของเธอพร้อมกับห่มผ้าให้กับเธอ แต่เธอนั้นก็ไม่รู้สึกตัวเลย รุ่งเช้าวันถัดมา อิบเซต้องตกใจอย่างสุดขีดเพราะมีผู้ชายคนหนึ่งมานอนข้างๆเธอ แถมยังเบียดตัวเธอจะตกเตียงลงมาข้างล่าง แต่เมื่อชายหนุ่มรู้ว่า เธอนั้นร่างกายพิการเดินไม่ได้ เขาจึงตัดสินใจอุ้มเธอขึ้นมา แต่แทนที่เขาจะวางเธอลงดีๆกลับโยนเธอลงบนเตียงซะอย่างนั้น ชายหนุ่มคนนี้เป็นใบ้พูดไม่ได้ เขารู้ว่าอิบเซพิการเดินไม่ได้ก็ตกใจนิดหน่อย ก่อนที่เขาจะเดินไปล็อกบ้านและทำกับข้าวให้เธอกิน ตอนที่เขาเอาข้าวมาไว้ในห้อง อิบเซได้หยิบส้อมออกมาซ่อนเอาไว้ ตอนนั้นหนุ่มใบ้กำลังหาอะไรบางอย่างอยู่ และเห็นว่าอิบเซไม่ยอมกินอะไรเลย เขาจึงได้อุ้มเธอเพื่อลงมากินข้าวที่โต๊ะด้านล่าง เธอเห็นว่าเป็นจังหวะเหมาะ จึงเอาส้อมที่ซ่อนไว้แทงไปด้านหลังของเขา แต่นั่นกลับทำให้ร่างของเธอร่วงกระแทกพื้นอย่างจัง หนุ่มใบ้เห็นว่าเธอดื้อเอาไม่อยู่แล้ว จึงเอาโต๊ะกินข้าวมาตั้งในห้องนอนของเธอ และจับเธอมานั่งกินข้าวที่โต๊ะให้ได้ แต่อิบเซก็เหมือนม้าพยศทำให้หนุ่มใบ้ต้องเอาเข็มขัดมารัดตัวเธอไว้ และบังคับให้เธอกินข้าว ตอนแรกเธอก็ไม่ยอมกิน สุดท้ายก็ทนความหิวไม่ไหวเลยต้องกิน แต่เธอก็ได้อ้วกออกมาจนเลอะเสื้อไปหมด หนุ่มใบ้จึงอุ้มเธอมาไว้ในห้องน้ำเพื่อจะอาบน้ำชำระร่างกายให้กับเธอ แต่เธออายจึงได้ไล่ให้เขาออกไป เขาจึงตัดสินใจปล่อยให้เธออาบน้ำเพียงลำพัง แต่เธอกลับพยายามที่จะฆ่าตัวตายโดยการจมน้ำเคราะห์ดีที่หนุ่มใบ้มาช่วยเธอไว้ได้ทัน ตอนนั้นเองจายองกับมิสเตอร์คิมเดินทางมาถึงที่บ้าน และได้เข้ามาพูดคุยกับหนุ่มใบ้แท้จริงแล้วหนุ่มใบ้เป็นน้องชายแท้ๆของพ่ออิบเซ และเขาเพิ่งออกมาจากคุก ในข้อหาฆ่าคนตายและข่มขืน ตอนแรกเขาต้องจำคุกตลอดชีวิต แต่ได้รับการปล่อยตัวและถูกทัณฑ์บนเอาไว้ มิสเตอร์คิมเลยให้จายองอยู่ที่นี่ เพื่อดูแลความเรียบร้อยของอิบเซในเรื่องของผู้หญิง ตอนนี้อิบเซได้รู้แล้วว่าหนุ่มใบ้นั้นคืออาของเธอนั่นเอง จากนั้นจายองได้มายืนล้างจานในครัว หนุ่มใบ้เดินเข้ามาด้านหลังและพยายามจะลวนลามเธอ แต่ก็โดนขัดจังหวะเพราะมีเด็กม.ปลายคนหนึ่งพังกระจกเข้ามาในห้องอิบเซ ซึ่งตอนนั้นเองอิบเซได้คลานไปกับพื้นเพื่อหาของบางอย่าง เด็กม.ปลายที่เห็นจึงอุ้มเธอขึ้นมาบนเตียง แต่ก็แสนสุดจะซวยเมื่อหนุ่มใบ้เปิดประตูเข้ามาเห็นเขาเลยกระทืบเด็กม.ปลายจนยับแตกกระเจิงไป ก่อนที่เขาจะเอาไม้มาตอกปิดหน้าต่างเอาไว้ เพื่อไม่ให้ใครปีนเข้ามาได้อีก อิบเซนอนวาดภาพอยู่ในห้อง ซึ่งนี่เป็นงานอดิเรกของเธอ แต่ก็ต้องเสียสมาธิอย่างรุนแรงเพราะหนุ่มใบ้เล่นเปิดหนังผู้ใหญ่ดูเสียงดังลั่นบ้านเธอเลยคลานออกมานอกห้องเพื่อขอให้หนุ่มใบ้ปิดมันซะ แต่ก็ดูเหมือนว่าหนุ่มใบ้จะไม่สนใจอะไร และเขาก็นอนหลับไปอย่างสบายใจ เธอเลยคลานลงมาด้านล่าง จนเธอกลิ้งตกลงบันได แต่หนุ่มใบ้กลับนอนละเมอโยนรีโมททิ้งซะอย่างนั้นทำให้สุดท้ายอิบเซเลยคลานมาชักปลั๊กไฟออก และก็นอนหลับอยู่ตรงนั้นจนถึงเช้า รุ่งเช้าของอีกวัน หนุ่มใบ้ได้ทำอาหารให้อิบเซกิน ซึ่งเธอก็ชมว่ารสชาติมันก็อร่อยดีนะ โดยครั้งนี้เธอกินอาหารแบบเต็มใจ และทั้งคู่ก็ได้พูดคุยกัน ก่อนที่หนุ่มใบ้จะขำออกมาจนตกเก้าอี้ และดูเหมือนว่าตอนนี้อิบเซ เธอก็เริ่มจะเปิดใจให้กับหนุ่มใบ้ไปบ้างแล้ว หลังจากกินข้าวเสร็จ หนุ่มใบ้ได้พาเธอกลับมาที่ห้องนอนของเธอ ซึ่งอิบเซพยายามจะเช็ดตัว แต่ก็ทำได้อย่างทุลักทุเลไม่ถนัดนัก หนุ่มใบ้เปิดประตูเข้ามาเห็นจึงอาสาจะช่วย และลงมือเช็ดตัวจัดการให้เสร็จสรรพ รวมถึงยังเปลี่ยนแพมเพิร์สให้เธออีกด้วย ตัวเธอเองก็เขินหนุ่มใบ้อยู่บ้าง แต่ก็ยอมให้เขาทำจนทุกอย่างเรียบร้อย อิบเซนั้นอยากให้หนุ่มใบ้พาไปเดินเล่น เขาจึงได้อุ้มเธอออกมาด้านนอก และได้มีสายตาบางคนกำลังแอบมองพวกเขาอยู่ และภาพก็ตัดย้อนกลับไปยังในอดีต ที่มีตัวเขา อิบเซ และแม่ของเธอนอนอยู่บนเตียงเดียวกัน ตัดกลับมายังปัจจุบัน นักสังคมสงเคราะห์ได้คุยกับหนุ่มใบพอไม่เห็นด้วยที่หนุ่มใบจะมาอยู่ที่นี่กับอิบเซ พวกเขาต้องการให้หนุ่มใบไปอยู่ที่อื่น แต่ก็มีสิทธิ์มาเยี่ยมเธอได้ตลอดเวลา นั่นก็เพราะทั้งหมดไม่ไว้ใจหนุ่มใบนั่นเอง เพราะเขาเคยมีประวัติที่ไม่ค่อยดี เลยกลัวว่าจะทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายกับอิบเซ แต่สุดท้ายก็ไม่เป็นผล เขายืนยันจะดูแลเธอในบ้านหลังนี้เอง อิบเซได้ใช้ชีวิตร่วมกับหนุ่มใบอย่างปกติสุข ซึ่งเขาก็ดูแลเธอดีทุกอย่าง ตั้งแต่ซักผ้าทำกับข้าว หรือแม้กระทั่งหารถวีลแชร์ให้เธอนั่ง และพาเธอไปยังส่วนต่างๆของบ้าน อิบเซกลับมายิ้มอย่างมีความสุขได้อีกครั้ง แต่ก็ดูเหมือนว่าความสุขนั้นจะอยู่ได้ไม่นานเพราะมีตำรวจเข้ามาที่บ้านของเธอ เนื่องจากตำรวจได้รับแจ้งว่าหนุ่มใบ้ทำอนาจารอิบเซ และเตรียมจับหนุ่มใบ้กลับไปยังเรือนจำอีกครั้ง และตรงนี้หนังจะเฉลยว่า พ่อของอิบเซเป็นพี่ชายแท้ๆของหนุ่มใบ้และเหตุผลที่เขาต้องติดคุกก็เพราะเขาฆ่าพี่สะใภ้ของตัวเองเพราะย่ำยีเธอ เลยถูกตัดสินโทษจำคุกตลอดชีวิต แต่พอหนุ่มใบ้ทำตัวดีในคุก เลยถูกปล่อยตัวและติดทัณฑ์บนแทน วันรุ่งขึ้น หนุ่มใบ้ได้ทำกับข้าวให้อิบเซกินอย่างเต็มที่ เธอได้สังเกตเห็นถึงความผิดปกติเพราะเห็นกระเป๋าเดินทางของหนุ่มใบ้ก่อนที่เขาจะสารภาพด้วยภาษามือว่า เขาเป็นคนย่ำยีและฆ่าแม่ของเธอเอง เธอไม่อยากจะเชื่อ และกรีดร้องออกมาพร้อมปัดจานข้าวทิ้ง ก่อนที่หนุ่มใบ้จะพาเธอขึ้นมาบนห้องนอน และเขาก็เดินหายออกไปจากบ้านหลังนี้ ภายหลังที่หนุ่มใบ้หายออกไป ชีวิตของอิบเซก็กลับมามืดมนอีกครั้ง เธอกลับมาโดนทั้งจายองและกลุ่มเด็กม.ปลายย่ำยีทำร้ายร่างกายและจิตใจอีกครั้ง แต่ครั้งนี้หนักข้อกว่าแต่ก่อน เมื่อโดนกระทำหลายๆวันเข้า เลยทำให้ร่างกายของเธอทรุดลงหนัก และกลางดึกคืนหนึ่งเพื่อนสนิทของพ่ออิบเซชายที่ดูแลและห่วงใยเธอเข้ามาในห้องพร้อมกับบอกว่าเธอสมควรจะรู้เรื่องราวของครอบครัวเขาสารภาพความจริงทุกอย่างออกมาว่าเขาแอบหลงรักแม่ของอิบเซซึ่งแม่ของเธอนั้นเป็นที่หมายปองของบรรดาคนในละแวกนี้เขาหวังว่าจะได้มาแทนที่พ่อของอิบเซที่เสียชีวิตเพราะกระปูด้วยอุบัติเหตุตอนนั้นอิบเซอายุเพียง5 ขวบเท่านั้นแต่แล้วหนุ่มใบ้อาของเธอได้โผล่มาที่บ้านหลังออกจากบ้านไปตั้งแต่ก่อนที่เธอจะเกิดทำให้เขาตัดสินใจปล่อยข่าวลือต่างๆนานาว่าหนุ่มใบ้กับแม่อิบเซเป็นชู้กันและแม่อิบเซนั้นเป็นโสเภณีทำให้เธอโดนย่ำยีซึ่งเขาสารภาพต่อไปอีกว่าอิบเซนั้นเหมือนกับแม่ของเธอมากและเขาก็รักเธอมากด้วยซึ่งตัวเขาเองต้องการครอบครองอิบเซไว้ไม่ต้องการให้ใครเข้ามายุ่งอิบเซที่ได้ยินอย่างนั้นก็เสียใจและตกใจไปอย่างมากเมื่อพูดจบเขาได้พยายามจะเข้ามาย่ำยีเธอแต่หนุ่มใบ้ก็กลับเข้ามาที่บ้านอีกครั้งและก็ช่วยเธอเอาไว้ได้ทันเวลาก่อนจะกระทืบเพื่อนพ่ออิบเซเละคาเท้า เช้าวันถัดมาอิบเซได้เปลี่ยนแปลงตัวเองทุกอย่างเธอแต่งหน้าทำสีผมเป็นคนใหม่และเธอจะไม่เป็นคนอมทุกข์อีกต่อไปและทั้งคู่ก็ได้วางแผนกันที่จะเอาคืนกลุ่มคนที่ทำร้ายจิตใจเธอมาตลอด ตอนนั้นเองจายองเดินเข้ามาในบ้านเธอตกใจเมื่อได้เห็นอิบเซที่เปลี่ยนไปและเธอก็โดนอิบเซจับล่ามคอและเอาสีแต่งแต้มใบหน้าเธอเหลือบไปเห็นร่างของชายหนุ่มเพื่อนสนิทของพ่ออิบเซนอนมองเท่งอยู่มุมห้องโดยที่มีผ้าคลุมหน้าเขาเอาไว้ จังหวะเดียวกันนั้นมีชายแก่ที่แอบดูเหตุการณ์อยู่ตลอดเขาถือวิสาสะเข้ามาเคาะประตูเรียกพอดีกับประตูห้องได้เปิดออกจายองเห็นดังนั้นเลยคิดจะวิ่งหนีออกมาโดยลืมไปว่ามีปลอกคอล่ามคอเธออยู่ทำให้เธอสะดุดล้มลงด้วยความเจ็บปวดส่วนชายแก่ก็ล้มหัวฟาดพื้นตายคาที่ จากนั้นเป็นคิวของมิสเตอร์คิมอิบเซล่อหลอกโดยเธอนอนเปลือยอยู่บนเตียงมิสเตอร์คิมที่เข้ามาเห็นก็เกิดขหายหญิงสาวสุดท้ายเขาก็โดนจับมันไว้กับเก้าอี้ จากนั้นอิบเซได้สั่งให้จายองกับมิสเตอร์คิมมีสัมพันธ์ต่อหน้าเธอแต่ทั้งคู่ก็ไม่ยอมหนุ่มใบ้เลยแสร้งทำเป็นจะย่ำยีจายองสุดท้ายทั้งคู่ก็ต้องยอมทำตามแต่เหมือนว่าจายองจะมีอะไรบางอย่างอัดอั้นภายในใจเธอได้ระบายออกมาด้วยการตบหน้ามิสเตอร์คิมพร้อมกับหยิบกรรไกรออกมาจัดการเขาท่ามกลางเสียงร้องของมิสเตอร์คิม ก่อนที่อิบเซจะพาจายองมาอาบน้ำในห้องน้ำโดยที่จายองร้องไห้ไม่หยุดด้วยความกลัว จังหวะนั้นเองกลุ่มเด็กม.ปลายได้แอบปีนเข้ามาในห้องอิบเซและเมื่อพวกมันไม่เห็นว่าเธอนอนอยู่บนเตียงพวกมันจึงพากันเดินลงมาด้านล่างและก็ได้เข้ามาเจอกับหนุ่มใบ้พวกเขาเข้าตะลุมบอนกันอย่างเมามันแต่หนุ่มใบ้ก็จัดการพวกเด็กม.ปลายจนเรียบไปหน้ากองท่ามกลางความสะใจของอิบเซ ตอนนั้นเองได้มีชาวบ้านมาเรียกที่หน้าบ้านแต่ทั้งคู่ก็ไม่สนใจจนสุดท้ายตำรวจต้องเข้ามาดูว่าเกิดอะไรขึ้นภายในบ้านตำรวจได้เข้ามาเจอกับหนุ่มใบ้และทั้งคู่ก็ได้ต่อสู้กันก่อนที่ตำรวจจะหยิบปืนขึ้นมาขู่และได้ทำการลั่นไกปืนออกไปแต่กระสุนกลับโดนจายองตายคาที่ตำรวจกับหนุ่มใบ้เข้าคิวบูกันอีกครั้งคราวนี้หนุ่มใบ้โดนตำรวจแทงเข้าเต็มๆที่ท้องแต่ตำรวจก็ไม่รอดโดนแย่งปืนไปและยิงใส่จนม่องเท่งไปอีกราย ตอนนั้นเองอิบเซที่นอนอยู่บนพื้นและเหตุการณ์ในอดีตทั้งหมดที่เธอจำมันได้อีกครั้ง วันนั้นได้มีชายฉกรรจ์เข้ามาย่ำยีแม่ของเธอหนุ่มใบ้เลยพาเธอมาที่ห้องแล้วบอกเธอว่าทุกอย่างมันเป็นแค่ความฝัน ก่อนที่ตัวเขาจะพยายามช่วยพี่สะใภ้หรือแม่ของอิบเซแต่ก็ถูกข่มขู่ให้ร่วมย่ำยีเธอไปด้วยหนุ่มใบ้ที่รักพี่สะใภ้และไม่อยากเห็นเธอแปดเปื้อนจึงตัดสินใจฆ่าเธอด้วยมือของตัวเองส่วนตัวเขาก็โดนปาดคอแต่ก็รอดชีวิตมาได้ซึ่งต้องแลกมาด้วยกล่องเสียงที่โดนทำลายเลยทำให้เขาเป็นใบ้ไปตลอดกาล ตัดกลับมายังปัจจุบันหนุ่มใบ้ที่กำลังจะตายอิบเซได้เปิดเอาผ้าพันคอของเขาออกพร้อมคำถามมากมายว่าเขากลับมาทำไมเขารักแม่ของเธอกลับมาเพราะบ้านกลับมาเพื่ออยากจะแก้แค้นหรือกลับมาเพราะตัวเธอตอนนั้นหนุ่มใบ้ปาดคอตัวเองซ้ำพร้อมกับหยิบกระดาษออกมาให้เธอซึ่งมันคือภาพวาดของเขาเองที่เธอวาดเอาไว้ให้ก่อนที่เขาจะสิ้นใจลงต่อหน้าต่อตาเธอ ตอนนี้อิบเซไม่เหลือใครอีกแล้วเธอใช้แรงเฮือกสุดท้ายที่มีทั้งหมดในการลุกขึ้นยืนและปาฏิหาริย์ก็ได้เกิดขึ้นกับเธอเธอกลับมายืนได้อีกครั้งอย่างน่าอัศจรรย์ ก่อนที่เธอจะเดินไปเปิดประตูบ้านและก้าวออกไปสู่โลกภายนอกเหมือนกับนกที่โบยบินไปได้อย่างอิสระ และหนังก็ได้จบลงไป เอาละครับขอบคุณที่รับชมมาถึงตรงนี้นะครับหนังเรื่องนี้ผมถือว่ามีการดำเนินเรื่องได้ดีเลยครับแต่ก็ทิ้งปริศนาไว้ยุบยิบมากมายตัวหนังเล่นกับอารมณ์ความรู้สึกของคนเป็นอย่างมากทั้งในเรื่องของความสิ้นหวังความเสียใจความปรารถนาความใคร่ถือได้ว่าถ่ายทอดออกมาผ่านตัวละครได้เป็นอย่างดีโอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง 6xDuck ไว้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับผมจะรออ่านทุกคอมเมนต์เลยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวีดัสสวัสดีครับ